สั้นแล้วก็แอสลีเฟเซอร์ เอา ยังแก้ไขได้ครับ เป็นโอกาสของไอเดียขอนแก่นลูกนี้ไม่พลาดครับ ตีลงไปสำหรับทัดดาวแม่ ไปผิด สิริมนยกโด่งมาวิลาวันแก้ไขครับ เป็นไอเดียขอนแก่นเก็บได้แล้วบอลสั้น ยังรองได้ครับ ไอเดียขอนแก่นจะได้รุกอีกครั้งหนึ่ง แตะเบาๆลงไปครับทัดดาว สิบต่อห้าครับหนีไปห้าคะแนนแล้วครับ โอ้นี่ นี่คือสามจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับก็ต่อเนื่องไปแต่ว่าจังหวะก่อนหน้าที่เราเห็นเนี่ยมีหนึ่งจังหวะที่ตีไปแล้ว ผู้ตัดสินมองว่าไม่โดนบล็อกนะครับ เอาครับก็ยังไม่ยอมครับ สุพรีมพลิกนำได้ก็จริง เสิร์ฟครับคัทลี บอลแรกลึกปัดเร็วยังเหนียวแน่นแล้วโดนเลยครับทัดดาวอยู่ตรงนั้น สิบแปดสิบหกขยับหนีสองแต้มครับตอนนี้ไอเดียขอนแก่น โล่งเลยครับลูกนี้ ครับถ้าปล่อยนี่ครับมีโอกาสจะฉีกออกข้างเหมือนกันครับบอล เอ็มออนโดนบล็อก วิลวันยกหัวเสาอัชราพรตีมายังติดกนิกาครับ สามเมตรติดสุภัตราเหมือนกัน วิลาวันไม่พ้นครับลูกนี้ รัตนาพรเนี่ยตั้งชิดเน็ตมากครับ แล้วพอเทคตัวเข้ามานี่ดูครับดูบล็อกทัดดาวนี่ รออยู่แล้วนะครับ ตีใส่กำแพงครับลูกนี้ไม่รู้จะหนียังไง พรทิพย์ครับเสิร์ฟ นำอยู่หนึ่งคะแนน หัวเสาวิลาวันรับล้นอีกทีหนึ่ง วิลาวัน โอ้ยังได้ครับ ดีๆไหมโดนบล็อกเลยครับดีๆแฮร์ริสันเอาครับจับบล็อกจนได้ สิบเจ็ดสิบห้าครับ โอ้น่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะครับจังหวะบล็อกจังหวะนี้ ทัดดาวครับโฉบมาช่วยคัทลี สองคะแนนครับไอเดียช่วงปลายเซตอยู่ดีครับเซตนี้ ทิพิมลเสิร์ฟครับ ตั้งมือเดียวแล้วดึงจังหวะตีได้สวยครับทัดดาว อัดลงไปครับเมื่อสักครู่ นี่ครับแม่ บล็อกวิลาวันเนี่ยตกไปแล้วครับกตียัดไป ผลัดกันทำคะแนนได้ต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้ลูกนี้ดึงจังหวะดีครับทัดดาว กดลงไปครับจังหวะสุดท้ายสิบห้าสิบเอ็ด นี่ครับโอ้ ลงมาเสิร์ฟครับแอสลีย์เฟรเซอร์ เปียนุชจะลุ้นเพื่อนครับ พลิกเนตยังเก็บได้สั้นอีกทีหนึ่งไม่เหลือครับ ทัดดาวครับตีใส่บล็อกลงไป